สวัสดีครับ อู่ซ่อมรถเบนซ์บางกรวยนะครับ วันนี้เราพามาชมที่ สาขาบางกรวยนะครับ จริงๆแล้วเรามีสองสาขานะครับ สาขาหนึ่งก็คือสาขาอยู่ที่ ตำบลบางขนุนนะครับ ใกล้ที่ว่าการอำเภอบางกรวยนะครับ แล้วก็สาขา2นะครับเพิ่งจะเริ่มเปิดอยู่ที่ตลาดสมบัติบุรีตำบลบางบัวทองนะครับ เราพามาติดตามชมว่าอู่ซ่อมรถเบนซ์บางกรวยเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับ ลองดูครับ มาเรามาดูคันนี้กันก่อนเลยคันนี้คันแรกนะครับลูกค้าเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ ก็เข้ามาเช็คระบบช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างหน้าอันนี้เป็น A169 นะครับ A169 เช็คระบบช่วงล่างหน้าขับแล้วส่ายนะครับ เราก็เอาขึ้น point มาเช็คนะครับ ส่วนคันนี้เป็น ML 166นะครับ ML นะครับ ก็เช็คระบบไอตัว เฟือง transfer นะครับ มีเสียงดังนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์แล้วก็อันนี้กำลังเช็คระบบเรื่องแอร์อยู่นะครับแอร์ไม่เย็นด้วยนะครับ ก็ต่อมาก็อันนี้ CLA นะครับ CLA 250 นะครับคันนี้นะครับ เครื่อง 270 นะครับ ก็ ไฟลุกเครื่องยนต์โชว์นะครับ เครื่องเร่งไม่ออก เครื่องสั่นนะครับ วันนี้ตรวจเช็คแล้ว cam ไอดีไอเสียเสื่อมสภาพนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ W204 นะครับ 271 Compressor นะครับคันนี้ มาเปลี่ยน short block นะครับ เครื่องเดิมน็อกนะครับ ลูกค้าขับมาประมาณ 200,000 เกือบ 300,000 โลนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ก็ที่อู่เราเนี่ยทำทุกอย่างนะครับครบวงจรด้วย ตั้งแต่ service น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ ช่วงล่างเช็คระบบไฟนะครับต่างๆ อื่นๆนะครับ มีอะไรก็เรายินดีให้บริการนะครับ มี 2 สาขานะครับ มีอะไรก็โทรหาเราได้ตลอดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ